สำหรับนะคะในตัวของ part จรรยาบรรณค่ะถือเป็นหัวใจสำคัญนะคะสำหรับนักวางแผนการเงิน CFP ค่ะเพราะว่า 4E นะคะที่ต้องมีค่ะ 1 ก็คือ education การเรียน 6 โมดูลนะคะ 2 ค่ะ examination ซึ่งมีทั้งหมด 4 paper ด้วยกันนะคะ 3 ค่ะก็คือ experience ค่ะท่านต้องมีนะคะในเรื่องประสบการณ์นะคะในการวางแผนนะคะการติดต่อกับลูกค้าหรือว่าประสบการณ์ด้านการวิเคราะห์นะคะและ E สุดท้ายค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ethic ก็คือจรรยาบรรณค่ะเพราะนั้นต้องบอกว่าเป็น part ที่นะคะมีความตั้งใจอย่างมากเพราะว่า part นี้ไม่ใช่เฉพาะนะคะก่อนที่เราจะเป็นนักวางแผนการเงิน CFP แต่ ethic หรือว่าจรรยาบรรณเป็นสิ่งที่คุณต้องมีตลอดค่ะในการที่จะทำวิชาชีพนักวางแผนการเงินค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ